กองกำลังผาเมืองโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสอง จัดกิจกรรมเสาธง ห้า นาที โดยการเคารพธงชาติ รณรงค์สร้างการรับรู้ความเป็นมาของธงชาติไทย และประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจ รวมทั้งปลูกฝังเกี่ยวกับอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ อันตรายของยาเสพติด และได้ฝึกการจัดระเบียบแถวให้กับน้องๆเด็กนักเรียนนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการออกหน่วยบริการตัดผมให้กับเด็กนักเรียน ตามกิจกรรม Army Barber Delivery เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง ให้กับนักเรียนจำนวน สาม โรงเรียนค่ะ ได้แก่นักเรียนของโรงเรียนบ้านบ่อเบี้ย ในตำบลบ่อเบี้ย อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ มีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน น้องๆนักเรียนของโรงเรียนบ้านปางหก ในตำบลห้วยโกน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน มีผู้เข้าร่วม ห้าสิบ คนและนักเรียนของโรงเรียนบ้านปางแก ในตำบลทุ่งช้าง จังหวัดน่าน มีผู้เข้าร่วมจำนวน สิบห้า คนค่ะ